ต้องได้บ้างอ่ะ นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่มากโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย สะพานที่ห้าครับ เฮ้ยมีมีมี
เอาพี่เอาฝั่งนี้ใช่ไหม
เลือกเลยเลือกเลยจองจองพื้นที่เลย <laughs> จับจองเลย
น้ำมันใสเหลือเกิน
จับจองเลย
ตอนนี้เราไม่เห็นตัวปลานะครับเราจะมั่วเอา
เรามั่วเอา
อืม
เราสุ่มมั่ว
ขึ้นใหญ่ๆ
เอาทำมา ไปก่อนไปก่อน
มายัง ไปแล้วนะ โอ้
สวยครับ ตัวทำเอา
โหเงียบ
โอเคครับ
เฮ้ย ของของตัวทอมมันกว้างดีว่ะ
ตัวทำมันไกล
อืม
แหมันมาคนละชุดไงพี่ต้น
เหรออันนี้ดูมันแข็งแข็งกว่านะเอ็นนะ
อันนี้มันยุคยุคแรก
ไม่มี
เฮ้ยเงียบเลยวะ
อันนู้นอันนู้นนะ
ร้อนแหหมดเลย
ตัวเล็ก
เฮ้ย กระโดดหนีไปแล้ว โดนครับตึงตัว
ได้หนึ่งแต้ม
เฮ้ย มาสะพานนี้นำนำหนึ่งแต้มแล้ว
เป็นตัวก็ชนะได้นะ
สามนิ้วครับ สามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วนะ
เปลี่ยนแห
เขาเปลี่ยนสลับสลับแผลสลับแผล
อันนั้นมันหนัก
อ่ามาดูแผลหมาน
เท่ากัน
มาดูแผลหมานก็แผล
แหใหม่ก็แหใหม่
แผลใหม่
เออแหใหม่ดีกว่า ไม่จับดี
เอาเลยครับ
ไปแล้วแล้ว
แหใหม่
แหใหม่
โอ้โห พี่ทอมไม่ได้หวานเลย
อ๋อ เป็นที่แห มันเป็นที่แหไม่ใช่เป็นว้าย
นี่ เอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
เออ
เฮ้ยหมานนั่นเขาแห่หมานพี่ทอมนะ
ปลามาดิว่าใครจะโดนปลามันเซ่
เฮ้ยฝั่งนู้นแม่งหมาหนู
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนวะเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไม่เกี่ยวแล้วเฮ้ย
เกี่ยวเหรอ
เฮ้ยโดนแล้ว
ต้นก็ได้
ไม่ได้วะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
เมื่อเช้าไม่น่าไปทำบุญเลยอ่ะ
ต้องเขียวมาป่ะเบิร์ต
เออเรามา ก่อนก่อน เฮ้ยไม่เกี่ยวเนี่ยไม่เกี่ยวทำบอกว่ามันมันเป็นแหล่งของผมใช่ไหมนี่มันเป็นถิ่นของผม
ถึงว่าผมไม่เคยมาไง
นี่
ไปแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันไปนู้นหมดแล้ว
ไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
จมปล่อยจมปล่อยจมเลย
จมเลยต้อง
เอาตรงนี้มาทีหนึ่งเก่าตี
เฮ้ยไม่เอาไม่ได้
เฮ้ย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 ทำไมฟองขึ้นอ่ะ
ดึงดึงดึงต้นดึงติดเต็มเลยดึง
เฮ้ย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 
ดึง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 
ต่อปะเนี่ย
ไม่ถึงฟอง
ไม่ต่อโอ้ย
ดึง
มาแล้ว
ดึงช้าต้นดึงช้า
นิดเดียว เดี๋ยวกูเดินช้าเดี๋ยววะ
กูดึงจะได้
โอ้หลุดหมดเลยอ่ะ มันมุดหมดเลยไง
เออ
ไม่มุดดิได้อยู่
ไม่อยู่
เฮ้ยเราได้สามตัวเรานำแล้วเอ้ย
เออเห็นนะ
ทีหลังเห็นปลาบอกว่าดีกว่าเลยนะ
อืม
ทอมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อให้ก่อนนี่เราอีกฝั่งนึง
โอ้
อีกฝั่งนึง
ฝั่งนู้นเยอะกว่า
มีอยู่มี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 เอาเอาเอา ถึงเปล่า เออเต็มเต็ม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงนี่ไงจริงด้วยจริงด้วยจะตอนต้นดึงช้าไป
ไม่อยากจะ
ตอนต้นดูตอนต้น
ไม่อยากจะคุยว่ะ
ตอนต้นมันเกทับว่ะ
ไม่อยากจะคุยว่ะพี่
เกทับว่ะ ดูดิ เกทับว่ะเย้ย
ไม่เกี่ยวกับแหนะเกี่ยวกับคนทอดนะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้มาพาพี่ต้นมาฆ่าแล้วพี่ตอมแม่งล้างแค้น
เอาคืนเลยนี่
ดูดูแกสามใช่ไหม
อืม
อืม
เดี๋ยวมาดู
มันหมดฝูงเลยนี่หว่า
ไปต้นหวานคู่เมื่อกี้ได้เยอะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ฝูงใหญ่กว่า
แทงมือ
แม่งขอทอดปุ๊บแม่งวิ่งคนเร็วเลย
ต้นดึงช้าไปหน่อยมันอยู่ในแหเมื่อกี้มันลงมันลงโคลน
เอา
อ๋อเหี้ยชนชิวเลยสัส หืม
เกิดอะตัวทอมได้กี่ตัวเนี่ย ตัวต้นได้สามตัวต้นได้สาม
หนึ่ง ตีนเองตัวเห็นไหม
ตัวทอมได้เท่าไหร่หกเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดตัวแปดตัว
แปด ไม่รอแล้วพี่ต้นไม่รอแล้วหวานเลยอะ
อืม ตัวต้นบอกว่าเดี๋ยวกูต่อต่อต้นต่อเอาแต้มก่อน เอาแต้มก่อน ต้นเปล่า
ไม่มีตัว
เอาไอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ผู้แพ้ไปเก็บปลานะ
ผู้แพ้เก็บปลาผู้แพ้
ไม่อยากจะคุยอ่ะ
เออเดี๋ยวมา
ไม่อยากจะคุยอ่ะเจ็ดตัว
เจ็ดตัวพี่ต้น
เฮ้ยเก็บปลาเว้ยแพ้เก็บปลาเว้ย
เจ็ดตัวครับ ผู้แพ้เก็บปลา
เก็บปลาครับ
อะไรอุตส่าห์นำให้ก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวว่าจะได้แล้วสามตัวแต่เด้ยแพ้อีก
ทำแม่งทำบาปเก่งไหม
ของนี้มันเหมาะกับการหว่านแหมากเลยเพราะมันไม่มีไม่มีรั้ว
ใช่
ไม่มีขอบ
อุตส่าห์ให้พี่ต้นหวานในถุงใหญ่ก่อนนะน่ะ เอาได้เว้ย
เอาได้เว้ย
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้หนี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 เว้ยหนีเว้ย
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยทำหนีไว้ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เว้ย
พี่ต้น
ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตอนทำหนีแล้ววะ
ยังทำแผนได้เนี่ย
ตอนทำหนีไปแปดแล้ววะ
โอ้โหไล่ไปก่อน
ใหญ่ด้วยดูดิ
โอเคไหมอ่ะ
เออ สี่นิ้ว ต้องบอกกูกูรู้แล้วกูต้องเก็บ
เก็บดีกว่า ไม่เหนื่อยด้วยเก็บดีกว่า เฮ้ยมันทันว่ะ
โอ้โห
หวานแรงเกิน
แล้วต้นหวานแรงไป
นี่วะดูดิพี่แหมันใหญ่ไหมหวานไม่ต้องแรง
เนี่ย
ก็อยากให้ไปแบบไกลๆแบบตาทอมไง
เออว่ะ
<laughs>
มันต้องพุ่งลงลงกดลงล่างนะ
แหหวานเบา
เฮ้ย
ไม่ติดปลาเฉยเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
เออ
ตอนต้นได้ว่ะ
โอ๊ะ ลานอย่างงี้
ยังได้
ว่าไง
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลย
ป่าเลย
พี่เอา
หวานเป็นก้อนยังได้ป่าเลย
เออ
ท่านผู้ชม
เออ
ตาต้นมาห้าตัวแล้วนะตาทอมแปด สะพานนี้ตาทอมตาทอมนำอยู่ครับแปดตัว สะพานที่แปดเหมือนกันนี่โอ้โหมันจองแปดเลยเว้ยพี่ทอม สะพานที่แปดตาทอมได้แปดตัว
เอาได้เว้ยเฮ้ย
อ้าวได้เอ้ยได้เว้ยเอ้ยแม่งหนีเงี้ยแม่งหนีเป็นเก้าแล้วเว้ย
โอ้โห
พี่เวียจะปล่อยปลาแล้ว
อืม
เราทำแม่งหนีเป็นเก้าแล้ว
ว่าไม่ได้ จะปล่อยปลาอยู่แล้วเชียว
นั่ง อันนี้เราทอมชนะอีกแล้ว
แพ้อีกแล้วครับไอ้ต้นแพ้อีกแล้วครับ
โอ้โห วันนี้พี่ทอมเอาคืนครับผม
ล้วนๆเลยนะ
โอ้เต็มหน้าตากล้องเลย
ดูเลยก็
ดูเลยเหรอ
ดูเลย ดูแล้วไหมอ่าตัวใหญ่
เฮ้ยตัว
เอามามามา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยตกใจ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะ
นึกว่าเต่า
นึกว่าเต่า <laughs> กูนึกว่าเต่า
หนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่
ไหนเอ้ยสวยสวย
สวย มา
เดี๋ยวขึ้นจะขึ้น
นี่ ก็ มือฉมังต้องยกให้พี่ต้นนะฮะ
อันนี้ ต้องให้พี่ต้นมั่งแล้วนะเพราะต้นแพ้มาหลายมาหลายสะพานแล้ว
ให้ให้ต้นบางเถอะ
เออตัวใหญ่นะ
โอ้สวยสวยเนี่ย
สวยสวยนะ เดี๋ยวแล้วพี่ต้นเอา
ตามมาชูหน่อยแล้ว
มาเรียบร้อยแล้ว
ตาม ตามมาจับหน่อยแล้ว
นี่ครับผลงานของพี่ต้นนะครับผม
ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เรื่องใหญ่ครับ
เออปตองใส่ครับ
โอ้โห
พอดีเป๊ะ ต้องให้พี่ทอมพี่ทอมหว่านก่อนนะมันวิ่งมา เราทำเราทำเราต้นกระหว่านเลย หุ้ยแม่งติดนิดเดียว นะโห
เนี่ยติดยาวตอนนี้แหมเนี่ย
เออ ติดนิดเดียวนะเมื่อกี้ ไม่น่าจะแทกเลยนิดเดียวเอง
ไม่กระเทียมเต็มแหแน่นอน
อืม
เสียดายมากเลยว่ะ มันบานมันบานไปเลย
โอเคครับ
เมื่อกี้บานไปเลยนะ
อืมกำลังสวยเลยแต่กระแทกพอดีเลยขอบพอดีเลย
สาหนีไกลแล้ว ต้นโดนเขาแน่นอนปลา
ต้องได้บ้างอ่ะ
ได้ปลาออกมาเมื่อกี้ครับ
นั่นไงนั่นไงตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ย
ตัวใหญ่มากโอ้โห
โอ้โหอุ้ย
โอ้โห เป็นโล
เฮ้ยแดงแท้เลย
โอ้ย
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ได้ผล
ท่านผู้ชมนี่
มันไล่จากข้างในมา
ตัวใหญ่นะแดงเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอ้ยเยอะไม่เข้า
ไม่เข้าเลยอ่ะ
เอาหัวลง นี่กระโดดกระโดดกระโดด
อ้ำ ปลาผมใหญ่สุดนะรู้เปล่านี่
<laughs>